สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ที่สวนเกษตรทฤษฎีใหม่ของสวนนงนุชนะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ การเกษตรอินทรีย์นะครับแล้วก็ สำหรับคนที่อยากเรียนรู้เกี่ยวกับเกษตรนะครับสามารถมาที่นี่ได้นะครับเพราะเรามีเกษตรครบทุกวงจรเลยนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเราก็อยากให้ได้รู้จักกับ วิทยากรคนสวยของเรานะครับที่จะมาให้ความรู้ในวันนี้นะครับก็ขอเชิญพี่นิ่มนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ นี่ก็เป็นชื่อนิ่มนะคะ จะเป็นเจ้าหน้าที่ของสวนนงนุชของเรานะคะ เป็นแหล่งเรียนรู้ของเกษตรทฤษฎีใหม่เราของเรานะคะ
ครับก็อยากสอบถามพี่นิ่มนะครับว่า สวนนงนุชเนี่ยเปิดมานานขนาดไหนนะครับเปิดมานานแค่ไหนแล้วก็มีอะไรที่อยู่ในนี้ที่มันเป็นจุดเด่นที่สุดที่จะเรียกให้คนมาเรียนรู้ของเราได้
อ๋อแล้วถ้าเป็นง่ายๆสวนนงนุชเราจะมีแบ่งเป็นสองสวนนงนุชก็คือสวนนงนุช1กับสวนนงนุช2กับสวนนงนุช1ทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วก็คือเป็นสวนสวยนะคะ แต่ถ้าเป็นสวนนงนุช2เราเนี่ยถ้าเปิดมาแล้วประมาณ10กว่าปีแล้วนะคะ แต่ก็คือมาเริ่มแบบทุกคนได้รู้จักกันก็ประมาณ 4-5 ปีนี้แหละค่ะ เพราะว่าเริ่มมีอบตอบจเข้ามาเรียนรู้ ก็คือทุกคนอยากเข้ามาเรียนรู้ว่าการกำจัดขยะของสวนนงนุชเรา และการทำเกษตรอินทรีย์ของเรา เพราะว่าสวนนงนุชเราทำเป็นเกษตรอินทรีย์ออร์แกนิกแล้วนะคะ แล้วก็มีพวกพิพิธภัณฑ์หัวโขน มีกิจกรรมอีกมากมาย
ครับผม
ก็ถ้าคนไหนสนใจก็สามารถมาลองได้ เพราะว่าเอาความชอบแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน แต่ก็คือเราจะมีครบวงจรเลยที่ท่านอยากมาเรียนรู้กันอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ก็คือเราจะหว่านเมล็ดในกระดาษชู่แล้วก็หว่านเมล็ดแล้วก็ทิ้งไว้ปิดฝาไว้แล้วก็ไว้ในพื้นในห้องทั่วไปนี่แหละค่ะประมาณ2 วันรากมันออกมาเราก็มาย้าย
พรมน้ำไหมคะ
มีพรมน้ำนิดนึงก็คือให้กระดาษทิชชู่เปียกแค่นั้นพอ
อันนี้ก็จะเป็นเรือนเพาะปลูกเรานะครับก็จะมีเขาก็จะเรียกว่าเหมือนอนุบาลจนถึงเกือบโตแล้วครับก็คืออันนี้ก็จะเป็น ขาเริ่มย้ายออกมาจากที่เขาเพาะเมล็ดนะครับก็จะเริ่มเอาหย่อนลงดินนะครับก็คืออายุประมาณ 1-2 วันนะครับอันนี้ก็จะเป็น ก็จะโตขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับก็จะเป็นประมาณ 3-5 วันนะครับก็โดดไปจนโตจนถึงอันนี้เลยนะครับก็ประมาณ15วันก็อีกแป๊บๆเราก็ย้ายเข้าไปที่กระถางใหญ่เพื่อเข้าแปลงใหญ่ได้เลยนะครับผม
จะเป็นผักปลูกเอาไว้เพื่อให้เห็นว่าปลูกในกระถางก็สวยได้นะ ก็จะมีผักแพรว แต่ก็ต้องดูที่พืชด้วยนะคะว่าพืชตัวนี้ต้นเล็กต้นใหญ่นะคะไม่ใช่ว่าต้นนี้ต้องใช้พื้นที่เยอะแล้วปลูกในกระถางเล็กเกินไปมันก็จะแกนทำให้มันไม่โตนะคะแต่ก็คือถ้าอยากให้โตในกระถางเล็กๆก็ต้องมีธาตุอาหารคือเติมปุ๋ยให้มันได้เพียงพอมันก็จะโตได้เหมือนกันแต่ต้องเอาใจใส่นิดนึงนะคะ
ครับ อืม
ที่จริงอะทำมาประมาณ11 ปีแล้วแต่ถ้าแบบว่าแบบมีพวกคณะอบจอะไรพวกนี้เข้ามาดูงานหรือเด็กๆที่มาเรียนรู้ก็ประมาณก็8-9
11 ปี
ปีแล้วนะ
แล้วขยายได้เร็วขนาดไหนครับในระยะ1 ปี
ก็ที่เห็นเยอะๆตอนนี้ก็ได้ตอนช่วงโควิดเนี่ยนะคะโควิดเป็น
โควิดอ๋อ
ตัวช่วยให้เราแบบมีเวลาแล้วเราได้เข้ามาทำเราพัฒนาตลอดเวลาเพราะว่าถ้าเราเปิดสวนขึ้นมาเราก็จะได้เห็นความสวยเลยไม่ใช่ว่าเปิดมาปุ๊บเพิ่งมาทำคือพนักงานเราก็เลยจะไม่ได้หยุดงานคือต้องทำเพราะเป็นต้นไม้มันต้องดูแลเนาะ
อ๋อ ครับ อ๋อ ใช่
อันนี้ก็จะเป็นแปลงที่เราปลูกผักสลัดก่อนจะปลูกเราก็จะมีการเตรียมแปลงก่อนนะคะก็จะมีดินพวกพี่ก็จะมีการอัตราส่วนก็คือ1 ต่อ 1 ต่อ 1ก็คือพวกหน้าดินมีขุยมะพร้าวแกบดำอะไรพวกนี้แล้วก็ขี้วัวหมักนะคะก็คือเอาไปผ่านกระบวนการหมักก่อน
อืม ครับ
หมักเสร็จก็มาใส่ในนี้อย่างน้อยก็ประมาณถึง3-6 เดือน
ครับผม
พวกพี่ก็จะมีการวางแผนก่อนว่าจะใช้ดินประมาณกี่คิวหรือว่าอะไรเงี้ยก็ต้องมีการหมักดินไว้ก่อนเพราะว่า
ดิน
เรามาใช้เลยอ่ะปัญหาคือเรื่องต้นไม้เราก็จะเหลืองนี่ก็หมักไว้เรียบร้อยอันนี้จะพร้อมปลูกแล้ววันนี้เราจะมีการปลูกผักนะคะพวกพี่
ผักอะไรครับ
อันนี้เราจะปลูกผักสลัดตรงโซนนี้เป็นผักยกแค่ที่จะเน้นเป็นผักสลัด
แล้วไอ้หนอนพวกนี้มันมีประโยชน์
อันนี้เป็นตะเข็บค่ะถ้าเราเห็นตะเข็บในดินตรงไหนแปลว่าดินตรงนั้นเราดี
ดีอ๋อ
เป็นตัวชี้วัดอินทรีย์วัตถุเพราะว่าถ้ามันไม่มีถ้ามันมีเคมีมันจะไม่ค่อยอยู่
อืม
พวกไส้เดือนเยอะตะเข็บเยอะอะไรพวกนี้เป็นตัวชี้วัดเหมือนกันนะคะเบื้องต้นเลย
อันนี้แล้วผักไอ้ที่เขาบอกว่าที่เขาเก็บมาบางครั้งที่เรากินใช่ไหมครับมันจะมีขม
มันจะมีขม
มีขมมี
ขมมันก็เกิดจากตั้งแต่ต้นกล้าเราแล้วถ้าต้นกล้าเราเกินอายุมันใช้เวลาแค่
อืม
15-20 วันต้องลงปลูกแล้ว ใช่ไหมแต่ถ้ายังเลยไปอีกมันจะขมแล้วมันก็จะแก่นเวลามันโตมามันก็จะแก่นแล้วมันก็ขมมันเหมือนเราเหมือนเด็กเราเหมือนเห็นไหม มันจะไม่เหมือนกันก็คือถึงเวลาให้อาหารเขาเท่าไหร่เขาต้องหาอาหารเพิ่มเติมเราก็ต้องให้เพิ่ม
อ๋อ แล้วไอ้นี้ไอ้พี่ได้ตั้งเวลาอะไรไหมครับได้ใช้เอาดิจิตอลเข้ามาใช้ไหมครับหรือว่าเราจะโหลดเอง
ถ้าเป็นดิจิตอลพี่จะเป็นปุ๋ยสมาร์ทฟาร์มมากกว่าแต่ถ้าตอนนี้คือแบบเราแปลงบางแปลงคือมันอยู่ที่สภาพอากาศเมื่อก่อนก็เคยคิดว่าเอ้ยจะตั้งระบบแต่อุ้ยบางแปลงบางทีแปลงนี้ชื้นมากแล้วแต่แปลงอื่นอาจจะไม่ชื้นเราก็ต้องเปิดมากกว่า
ระบบ อ๋อ
ก็เลยว่าใช้มือแล้วทางท่านประธานมองว่าการใช้ manual มันจะดีกว่าเพราะอะไรเราได้เดินดู
อ๋อ
เจอโรคเจอแมลงเราก็สามารถ
ใช่เก็บ
จัดการได้เลยตอนนั้นแต่ถ้าเราใช้
จัดการ
พวกเทอร์โมมันก็ดีแต่เวลามันว่าเรามันลูกน้องเนาะบางทีก็เปิดปล่อยมันเขาก็ไม่ได้เดินมาดูมีปัญหาอะไรเราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะเราได้เดินทุกวันเราจะได้เห็นว่ามันมีปัญหาอะไรหรือเปล่ามันสวยหรือไม่สวยเกิดจากอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีกว่า
ครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับก็ จะมาเป็นเดี่ยวก็ได้ใช่ไหมครับคนเดียวก็ได้หรือว่าจะมาเป็นทัวร์มาเป็นกลุ่มหรือว่าคณะอบตจังหวัดอะไรก็มาได้กันทั้งหมดเลยนะครับผม
ค่ะได้ค่ะ ครอบครัวก็ได้
ครับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับสวนนงนุชนะครับแล้วก็ขาดไม่ได้เลยครับก็พี่นิ่มคนสวยของเรานะครับที่มาให้ความรู้ในวันนี้นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปการนำเสนอเที่ยวชมสวนเกษตร2นะคะ ขอบคุณสถานที่นะคะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย